วันนี้แต่งหน้าหนักหน้ามาทั้งวันเลยนะคะ และเราให้ความสำคัญกับขั้นตอนการล้างหน้ามากเลยค่ะ เราเลือกใช้สบู่ BeautyAppRadianceFacialSoap ซึ่งเป็นสบู่สำหรับผิวหน้าและผิวกายนะคะ ตัวสบู่เขาเนี่ยฟองโฟมนุ่มคล้ายเนื้อมูส แถมกลิ่นยังหอมละมุนจากสารสกัดของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากต้น witch hazel และน้ำมันอะโวคาโด ที่มาช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเนียนนุ่มขาวกระจ่างใสอมชมพูอย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะ ใช้สบู่ตัวนี้เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าหน้าอ่อนกว่าวัยขึ้น ผิวใสน่าสัมผัสมากเลยค่ะ ตอนใช้นะคะสบายผิวหน้าไม่ระคายเคืองผิวเลย เพราะว่าเขาใช้ได้กับทุกปัญหาผิวจริงๆค่ะ บอกเลยนะคะว่าใช้ตัวนี้แล้วผิวใสไร้ฝ้าบอกลาแอปได้เลยจ้า
ขั้นตอนการล้างหน้านะคะ เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากๆเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงเลือกใช้สบู่ Beauty App เท่านั้นค่ะ
ต้องลองแล้วนะคะเพื่อนๆของเขาดีจริงๆค่ะ แนะนำเลยนะ